ค่ะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะก็ขอสวัสดีคุณครูและนักเรียนปลายทางที่น่ารักเช่นกันนะคะวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งสำหรับวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะวันนี้หวังว่านักเรียนคงสบายดีกันหรือเปล่าเอ่ยสบายดีไหมคะ สวัสดีมีใครไม่สบายหรือเปล่าเอ่ย ไม่มีแล้วพร้อมที่จะเรียนไหมคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเรียนเนื้อหาคุณครูอยากจะทบทวนความจำของเด็กๆก่อนนะคะ จำได้ไหมว่าสัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้ทำอะไรเอ่ย เราได้รู้จักเกี่ยวกับอวัยวะภายในไปใช่ไหมคะงั้นมาถามเด็กๆดีกว่าว่าเด็กๆรู้จักชื่อ ของอวัยวะภายในอะไรบ้าง อ้าวเดี๋ยว
สมอง
ให้ตอบคนละชื่อ วราพรเริ่มจากวราพรตอบค่ะ สมองต่อไปศิริวัฒน์ อะไรนะคะ ตับ ต่อไป มงคล ชื่อของอวัยวะภายในมาหนึ่งอย่างมีสมองมีตับละมีอะไรอีกห้ามซ้ำเพื่อน
แล้วก็ ไส้อะไรนะ
ไส้เดือน
อะไรวะ
อะไรคะ ห้ามบอกเพื่อนให้เพื่อนคิดเองตอนที่เรา เรียนสัปดาห์ที่แล้ว หนูก็ได้บันทึกไปใช่ไหมคะ จำได้ไหม
หัวใจ
หัวใจ ต่อไป
ลำไส้ใหญ่ครับ
โอ้ลำไส้ใหญ่ต่อไปค่ะ
ไส้ปอดครับ
ฮะ อ้าวให้โอกาสคฤหาสน์ตอบใหม่ คฤหาสน์ตอบว่า
ปอด
ปอด ต่อไปค่ะ
ตับค่ะ
ตับตอบไปแล้วค่ะลูกตอบไปแล้วเอาห้ามซ้ำเพื่อน คิดออกไหมเอ่ยตับก็ตับส่งไป ต่อไป อะไรคะห้ามบอกเพื่อนสิคะ เพื่อนกำลังนั่งสมาธินึกภาพอยู่ว่าอวัยวะภายในมีอะไรบ้าง
สมอง
อะไรนะคะลูก
สมองค่ะ
ปอดเหรอคะ
สมอง
อ๋อสมองอ่ะต่อไป
ตับค่ะ
อะไรคะ
ตับ
ตับอ๋อต่อไปแมทธิว
ม้าม
ม้ามเก่งมากจำได้
ลำไส้เล็กครับ
ลำไส้เล็ก
กระเพาะอาหารค่ะ
กระเพาะอาหารโอ้เก่งมากว่าไงคะแว่น อะไรนะคะ
กระดูก
กระดูกใช่
ปอดครับ
ปอดค่ะ
เส้นเลือดกระเพาะเส้นเลือดครับ
เส้นเลือดใช่ใช่ใช่อ่ะ
เส้นเลือดใหญ่ครับ
เส้นเลือดใหญ่ด้วยอ่ะค่ะ
ตับค่ะ
ตับอ่ะ
กระเพาะอาหารค่ะ
กระเพาะอาหารไหนลองมาฟังฝั่งทางนี้บ้าง อ้าวสายป่านอวัยวะภายในที่หนูรู้จักที่เราเรียนกันสัปดาห์ที่แล้วมีอะไรบ้างคะ
สมองค่ะ
สมอง
ไตค่ะ
ไตไตค่ะ
กระดูก
อะไรนะคะแสน กระดูกไปต่อค่ะ
ม้ามค่ะ
ฮะ
ม้าม
ม้ามค่ะลูกม้าม
ม้ามอ่ะ
ต่อไป
กระเพาะอาหารค่ะ
อะไรเอ่ยเมื่อกี้ฟังไม่ทันค่ะอ๋อกระเพาะอาหาร
เส้นประสาทครับ
โอ้เส้นประสาท
กระดูกครับ
กระดูกค่ะ สิริวัฒน์ปอดค่ะ
ปอด กระดูกค่ะ
กระดูก
กระเพาะอาหารค่ะ
กระเพาะอาหาร
หัวใจค่ะ
อะไรนะหัวใจ
ลำไส้เล็กค่ะ
ลำไส้เล็กหรือลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก
กระเพาะอาหาร
กระเพาะอาหาร เก่งมากที่เด็กๆได้รู้จักชื่อของอวัยวะภายในกันไปแล้วนะคะซึ่งก็มีสรุปก็คือมีสมองมีอะไรอีกคะ หัวใจ ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ ตับปอด ม้ามกระดูก
เส้นประสาท
ไต เก่ง โอเคค่ะอันนี้ก็คืออวัยวะภายในแต่ในชั่วโมงนี้เรารู้จักชื่อแล้วในชั่วโมงนี้เราก็จะมารู้กันว่าหน้าที่ของอวัยวะภายใน แต่ละ อวัยวะมีหน้าที่อะไรบ้างแต่ก่อนที่เราจะไปเรียน เรามาออกกำลังกายกันดีกว่ายืนขึ้น อ้าวไหนขอดูคนพร้อมจะออกกำลังกายหน่อยค่ะ อ้าวพร้อม ขอเสียงหน่อยพร้อมไหมเอ่ย อ้าวโอเคไปเลยค่ะ
มาเถอะมา มาเถอะมา ใช้เวลาว่างให้สนุก ใช้เวลาว่างให้สบาย มาเถอะมา มาออกกำลังกาย เพื่อร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ก้มและเงยศีรษะ ตามจังหวะเตรียมตัว ไป1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4ยกหัวไหล่พร้อมๆกันนะเตรียมตัว ไป1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4ชูมือขึ้นให้เหนือศีรษะปรบมือพร้อมกันนะฟังจังหวะดีๆเตรียมตัว ไป1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4
อ้าวตอนนี้ลุกขึ้นยืนท่าต่อไปเป็นการใช้ขา
พร้อมแล้วเรามายืดแข้งยืดขาตามจังหวะ ยกเข่าซ้ายยกเข่าขวา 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 ยกเข่าซ้ายยกเข่าขวา
อ้าวตอนนี้ยกเข่าแล้วเตะขาเป็นแรงเลยนะครับเตรียมตัวไป
ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยืดแข้งยืดขา ทุกส่วนของร่างกาย มาออกกำลังกายเพื่อร่างกายของเรา
อ้าวนั่งที่ ขออีกรอบหนึ่งคงจะไม่ไหวแล้ว <laughs> พอแล้วค่ะเดี๋ยวไว้เวลาเหลือเดี๋ยวค่อยเต้นนะคะ ตอนนี้เราพร้อมที่จะเรียนกันแล้ว เด็กๆนั่งตัวตรงค่ะ เมื่อกี้ศิริวัฒน์เขารอคอยท่าเต้นท่าหนึ่งมานานมากท่าเต้นท่าไหนเอ่ย ท่าเตะศิริวัฒน์เตรียมตัวจะเตะค่ะหรือเปล่าเอ่ย เปล่าครับเตะอากาศใช่ไหมคะ แล้ว ยิ้ม เวลาเตะถ้ามาถึงท่าเตะอย่างนี้อย่าไปเตะเพื่อนนะคะเดี๋ยวเพื่อนเจ็บตัวได้นะคะอ้าวทีนี้เรามาดูสไลด์ของคุณครูกันนะคะ วันนี้มีเกมต่อภาพมาให้เล่นจะให้เด็กๆทายดูว่าในภาพต่อไปนี้ จะเป็นภาพอะไรเอ่ย ก็ยังไม่ได้ให้ดูจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ มาดู ส่วนแรกรู้หรือยังเอ่ยว่าเป็นอะไร
หัวใจ
อุ้ย หนูจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นหัวใจ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลหรือเปล่า ใช่เหรอคะ เอ๊ะ แต่เพื่อนๆปลายทางลองทายดูว่าเป็นรูปอะไรแต่ในห้องต้นทางรู้แล้วว่าเป็นรูปหัวใจใช่เหรอคะ ใช่เพราะหนูเห็นกระดาษของคุณครู ไหนใคร จีรัชยาหนูว่าเป็นรูปอะไรคะ อ้าวไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเพราะว่ายังไม่เฉลยไงคะเราไม่รู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไร อะไรนะคะ
หัวใจ
<laughs> หนูเห็นในกระดาษของคุณครูเลยรู้ว่าเป็นหัวใจ ว่าเราพอ ค่ะเป็นรูปหัวใจ ดังนั้น อวัยวะแรกที่เราจะมารู้จักหน้าที่กันก็คือ
หัวใจ
อะไรคะ
หัวใจ
<laughs> หัวใจ